สวัสดีนะ สวัสดีนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าออร่าสยามนะออร่าสยามฟอร์มนี้นะคะพี่แอ๋วให้ที่55 บาทนะออร่าสยามนะ55 บาทนะคะสำหรับออร่าสยามนะ ออร่าสยาม55 บาทนะคะ55นะ ออร่าสยามนะคะพี่แอ๋วให้ที่55 บาทนะคะสำหรับออร่าสยามฟอร์มนี้นะ55นะคะออร่าสยามสวยๆเลยนะคะ55 บาทค่ะต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่า เพชรสยามนะ เพชรสยามฟอร์มนี้นะคะเพชรสยามนะสวยๆเลยนะ เพชรสยามนะคะ พี่เอาให้ที่ เพชรสยามฟอร์มสวยๆเลยนะคะพี่เอาให้ที่120 บาทนะคะสำหรับเพชรสยามนะคะ120นะคะเพชรสยาม120 บาทนะคะ120 บาทค่ะเพชรสยามนะเพชรสยาม120นะคะ120ต้นถัดไปนะต้นนี้น้องมีชื่อว่าสยามไดมอนด์นะสยามไดมอนด์ฟอร์มนี้นะคะพี่อยากขอที่90 บาทนะสยามไดมอนด์90นะคะ90สยามไดมอนด์90 บาทนะคะ สยามไดมอนด์90นะคะต้นถัดไปนะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่า ใบใหม่กำลังบานเลยนะต้นนี้ต้นช่อ9ชั้นนะช่อ9ชั้นฟอร์มใหญ่ๆเลยนะเดี๋ยวขอที่120นะ120 บาทนะคะช่อ9ชั้นฟอร์มใหญ่ๆนะคะ120นะคะ120 บาทนะคะสำหรับช่อ9ชั้นสวยๆเลยนะคะ120 บาทนะคะช่อ9ชั้นสวยๆใหญ่ๆเลยนะคะใส่ในกระถาง11 นิ้วอัพได้เลยนะช่อ9ชั้นสวยๆเลยนะคะ120 บาทนะคะ120ค่ะอย่างสวยเลยนะคะฟอร์มสวยด้วย ช่อ9ชั้นนะคะ120 บาท ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าบารมีรุ่งเรืองนะบารมีรุ่งเรืองนะบารมีรุ่งเรืองพี่เอาขอที่85 บาทนะบารมีรุ่งเรือง85นะคะ85นะ บารมีรุ่งเรือง85 บาทนะคะ85 บาทนะต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่า ตระกูลเทียนนะเทียนนำโชคอะไรเนี่ยแต่ต้นนี้น้องมีชื่อว่าช็อกโกแลตนะคะเทียนช็อกโกแลตนะสวยๆน่ารักน่ารักนะ เปี่ยวขอที่70 บาทนะเทียนช็อกโกแลตนะคะ70นะคะ70นะ สวยๆเป็นไม้ฟอกอากาศนะวางในห้องแขวนในตะกร้าน่ารักน่ารัก ใส่กระถางน่ารักน่ารักให้เขาเนี่ยค่ะสวยมากเลยนะคะ น้องมีชื่อว่าเทียนนะคะเทียนช็อกโกแลตนะคะ ตระกูลหมากพลูตระกูลหมากพลูตระกูลหมากอะไรนะหมากผู้หมากเมียนะคะ โกศลแล้วพี่ไม่แน่ใจหรือเปล่าใช่โกศลตระกูลเดียวกันไหม ไม่น่า ต้นนี้น้องมีชื่อว่าลูกไม้นะลูกไม้เนี่ยค่ะใบเล็กๆอย่างนี้นะแล้วก็ขอบใบจะเป็นสีชมพูน่ารักน่ารักเลยนะคะฟอร์มต้นนี้นะคะพี่เอ๋ขอที่ สำหรับต้นนี้นะพี่เอ๋ขอที่ ฟอร์มใหญ่เลยนะ90 บาทนะคะ90นะลูกไม้ฟอร์มนี้90 บาทนะคะ90ค่ะ ลูกไม้ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะ90 บาทนะคะ90นะสวยๆเลย สวยๆเลยนะคะ ต้นไม้เนี่ยค่ะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะสวยๆเลยนะคะเป็นฟอร์มกอนะไม่ใช่ว่าต้นเดียวนะ 3-4 ต้นในหนึ่งกระถางเลยนะคะแล้วก็สวยด้วยนะคะ น้องสวยมากๆเลยนะ สีชัดไหมนะ เดี๋ยวกลัวสีมันจะไม่ชัด ไปต้นถัดไปนะ ต้นนี้เนาะมีชื่อว่าเฟิร์นนะเฟิร์นพลาสติกนะเฟิร์นพลาสติกสวยๆแบบนี้นะเฟิร์นพลาสติกนะเฟิร์นพลาสติกนะพี่เอาขอที่75 บาทนะเฟิร์นพลาสติก75นะ75 บาทนะคะสำหรับเฟิร์นพลาสติกนะ เฟิร์นพลาสติก75 บาทนะคะ75 บาท สวยๆเลยนะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นอัญมณีขาวฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะอัญมณีขาวฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะสวยด้วยนะอัญมณีขาวฟอร์มกอเนี่ยค่ะ2ต้นใน1กระถางใหญ่ๆเลยนะใหญ่มากเลยใส่ในกระถาง12 นิ้ว up ได้เลยนะฟอร์มกอนะพี่เอาให้ที่85 บาทนะสำหรับ อัญมณีขาวนะเป็นไม้ที่มีเสน่ห์นะพื้นใบสีขาวแต้มด้วยสีเขียวๆนิดๆนะสำหรับคนที่ชอบแบบ ไม้ใบขาวๆนะคะอัญมณีขาวเนาะตอนนี้พี่แอ๋วขอแนะนำเลยนะคะสวยมาก สวยมากๆเลยนะคะต้นนี้แล้วก็กอใหญ่ด้วยนะกอใหญ่เนี่ยค่ะสวยด้วยนะต้นถัดไปนะต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะใหญ่ๆเลยนะ มีหน่อเล็กๆด้วยนะต้นนี้พี่แอ๋วขอที่85นะ85 บาทนะคะสำหรับลูกไม้ฟอร์มนี้นะลูกใบเขาจะออกโทนสีส้มๆแข็งๆนะคะ ลูกไม้นะคะต้นนี้นะพี่แอ๋วขอที่85 บาทนะ85 บาทนะคะสำหรับลูกไม้นะคะ85ค่ะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าคล้าแววนะคล้าแววมายุรานะน้องมีชื่อคล้าแววมายุรานะต้นนี้พี่แอ๋วขอที่55 บาทนะคะ สำหรับคล้าแววมา